สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Lukkaw พาเพลิน วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ เราจะทำน้ำพริกกากหมูขายนั่นเอง ก็เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะขายวันไหน เริ่มทำวันไหนนะคะ เพราะว่าเรามีโลโก้ของตัวเองด้วยแหละ ตัดเองนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลย ใครอยากเห็นโลโก้นะคะ นี่เลย น่ารักไหมเอ่ย ถูกใจละสิ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เราก็จะทำเป็นน้ำพริกกากหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปเอากากหมูก่อน นี่คือหมูของเรา เดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันเลย นี่นะคะ เราก็จะมาหั่นหมูนะคะ แล้วก็แบ่งไว้แล้วนะทุกคน นี่ อันนี้แบ่งมาเท่านี้นะคะ เราก็จะหั่นเป็นแบบยาวๆนะทุกคน เหนียวมาก ก่อนค่ะ เราขอลองเปลี่ยนมีดก่อน จะมีอันไหนคม เราจะลองอันนี้กัน อู้ อันนี้ก็ไม่คมนะ นี่ลองอันนี้กัน อันนี้ก็ไม่คมอะทุกคน คือมันทั้งหนาทั้งเหนียว เราไปดูตอนเราหั่นเสร็จนะ นี่นะคะ แล้วก็หั่นได้แบบนี้หลายชิ้นนะคะ อยู่ในหม้อนี่ เราก็จะไปหั่นเป็นแบบลูกเต๋า ลูกเต๋า ลูกเต๋านะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นเป็นลูกเต๋ากัน นี่นะคะ เราก็ได้เสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้พอดีค่ะ พอทอดนะคะ น้ำมันมันก็จะออกจากตัว มันก็จะเล็กลงนะคะ จากขนาดเท่านี้ นี่ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Lukkaw พาเพลิน วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ เราจะทำน้ำพริกกากหมูขายนั่นเอง ก็เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะขายวันไหน เริ่มทำวันไหนนะคะ เพราะว่าเรามีโลโก้ของตัวเองด้วยแหละ ตัดเองนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลย ใครอยากเห็นโลโก้นะคะ นี่เลย น่ารักไหมเอ่ย ถูกใจละสิ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เราก็จะทำเป็นน้ำพริกกากหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปเอากากหมูก่อน นี่คือหมูของเรา เดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันเลย นี่นะคะ เราก็จะมาหั่นหมูนะคะ แล้วก็แบ่งไว้แล้วนะทุกคน นี่ อันนี้แบ่งมาเท่านี้นะคะ เราก็จะหั่นเป็นแบบยาวๆนะทุกคน เหนียวมาก ก่อนค่ะ เราขอลองเปลี่ยนมีดก่อน จะมีอันไหนคม เราจะลองอันนี้กัน อู้ อันนี้ก็ไม่คมนะ นี่ลองอันนี้กัน อันนี้ก็ไม่คมอะทุกคน คือมันทั้งหนาทั้งเหนียว เราไปดูตอนเราหั่นเสร็จนะ นี่นะคะ แล้วก็หั่นได้แบบนี้หลายชิ้นนะคะ อยู่ในหม้อนี่ เราก็จะไปหั่นเป็นแบบลูกเต๋า ลูกเต๋า ลูกเต๋านะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นเป็นลูกเต๋ากัน นี่นะคะ เราก็ได้เสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้พอดีค่ะ พอทอดนะคะ น้ำมันมันก็จะออกจากตัว มันก็จะเล็กลงนะคะ จากขนาดเท่านี้ นี่ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลย นี่นะคะ เราก็จะลงทอด แล้วก็ต้องเทลงไปเลย นี่นะคะ เราก็คนไว้นะคะ คน คนนะคะทุกคน พอคนปุ๊บให้น้ำมันออกนิดนึงนะคะ แล้วไม่ให้มันติดกัน ติดกระทะด้วย แล้วก็ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนน้ำมันมันออกเยอะแล้วไปดูกัน นี่นะคะทุกคน เขาก็เลยบอกว่าต้องใส่เกลือด้วยนะทุกคน เรามาใส่เกลือกัน เนาะ นี่ก็ใส่เกลือ ใส่ให้ทั่วเลย หลังจากนั้นแล้วก็คนเพื่อให้มันทั่วนะคะ ทุกคน น้ำมันมันออกเยอะแล้ว โอเคนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ไปรอดูตอนน้ำมันมันเยอะนะคะ ไปดูนะคะ โอ้โห น้ำมันหมูเยอะมาก คือลูกชิ้นไม่เยอะขนาด แล้วคือหมูเหลือ โอ๊ย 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 โอ้ย เหลือนิดเดียวเองอะ เพราะว่า ครั้งนี้คือมันหมูมันเยอะกว่าเนื้อ แทบจะไม่มีเนื้อเลยอะ มันก็อีกแป๊บเดียวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปดูกันนะคะ เราก็จะไปดูกันตอนเสร็จแล้ว นี่นะคะ เราก็ทอดกันเสร็จแล้ว เราเอาขึ้นกระทะเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนน้ำมันเนี่ยมันออกจากหมูหมดแล้ว ก็คือเราเอาขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
นี่นะคะทุกคน แล้วก็ขึ้นมาแล้ว
นี่นะคะ เราก็จะปรุงมีวัตถุดิบง่ายๆนะคะ ผงชูรสนี่ ก็จะใส่ผงชูรสเข้าไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันเค็ม มันจะเค็ม ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นี่น้ำตาลเรา ต่อไปก็เป็นพริกนะคะทุกคน นี่นะคะ โอเค แล้วก็จะปิด ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบมะกรูดทอด เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นหอมนะคะ หอมทอด โอ้ พอดีพอดีนะจ๊ะ ก็คลุกให้เข้ากันนะ นี่นะคะที่เราจะทำขายกัน แต่ว่ามันอาจจะอลังการกว่านี้ อันนี้แค่ลองทำก่อนแล้วก็ลองกินก่อน นี่นะคะ เราจะมาชิมกัน แต่ขอถอดถุงมือก่อนนะคะทุกคน โอ้ คือแบบเหงื่อแบบเยอะมากทุกคน ถอดออกไปเลยอ่ะ นี่นะคะ เราจะมาชิมกัน อร่อยจริง คือมันหอมอันนี้มากคน แล้วก็หอมใบมะกรูดมาก คน อร่อยมากคน เดี๋ยวถ้าเราจะขายวันไหนหรือว่าจะออกขายนะคะ เราก็จะมาถ่าย YouTube บอกทุกคนอีกรอบนะคะ นี่นะคะโลโก้เรา บาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Lukkaw พาเพลิน เย้